อืมอืม ลำได้อะไรมาฝาก
ผลไม้ป่า มาไฟ
มันคืออะไร
มาไฟ
โอ้มาไฟอ๋อไอ อะไรวะไอ ตะคร้อ โอ้
ไฟป่า
ไหน เขาเรียกตะคร้อ อืมพอดีเลยน้ำลายแตกว่ะ
ของดีด้วย
ฮะไหนเอา
มีอะไร
เทพื้นเลย โอ้
โอ้โห
ก็ไปใส่ลังนะนะ
ตะเคาะตะเคาะโอ้
ลังก็มีข้างหลังเนี่ย
จังแล้ว
ตะเคราะห์ตะเคราะห์ นะครับผมนี่เชฟแบงค์เขามาฝาก แล้วก็ ทำการ อืมเจ๋วเลยมาเรามาสดกันเลย เราก็มากินกันเลย ช่วยโบโบบะบะ อืมอืม ลำ อืม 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 อืมอร่อยแต่ของเชฟแบงค์นะ อืม ต่อเรา ได้อยู่ อืม อืม อืมกลืนเลย กลืนลึดกลืนลึด อืม อืมหวาน อืมกลืนเม็ดไปเลย อืมหมดเลยไหมอร่อย อืม โอ้ยคาคอ เดี๋ยวขอบคุณเชฟหลาย หมด อืม อร่อย